สวัสดีค่ะ เล็กนะคะ Sale Executive B Autohaus ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารีวิวรถมือสองนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขายดีมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือ Porsche Cayenne SUV นั่นเอง เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเล็กพามาดูกันค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับสี Quartzite Grey ค่ะ และภายในสี Bordeaux Red นั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในส่วนปีจะเป็นปี 2021 ค่ะ คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าผ่านการตรวจสอบจากช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ กว่า 50 รายการ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเล็กพามาชมกันค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 3,000 ซีซีค่ะ แล้วก็แรงม้านะคะ 340 แรงม้า 0 ถึง 100 เพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Tinted LED Matrix Light แล้วก็พร้อมกับชุด Sport Design รอบคันแบบนี้เลยค่ะ ล้อคันนี้นะคะมาพร้อมกับขนาด 22 นิ้วค่ะ ลาย Cayenne Sport Classic Wheel นะคะ และคาลิปเปอร์เบรกคันนี้เนี่ยจะเป็นคาลิปเปอร์เบรกแบบเซรามิกนะคะ สีเหลืองแบบนี้เลยทำให้อัตราการเบรกดียิ่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงล่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมค่ะ Adaptive Air Suspension ด้วยค่ะ มาถึงด้านท้ายนะคะ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ และที่สำคัญยังสามารถจุสัมภาระได้เยอะมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ และในส่วนของตัวปลายท่อนะคะ จะเป็นปลายท่อ Sport Exhaust นะคะ แบบรมดำซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเสียงนะคะ ได้ตามใจผู้ขับขี่เลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับประตู Soft Close นะคะ เครื่องเสียง Bose ค่ะ และก็มีตัว Sport Chrono มาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะ Adaptive Sport Seat แบบปรับได้ 18 ทิศทาง และก็ยังมีตัวปั๊มหัวหมอนมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รถมือ 2 สภาพมือ 1 นะคะ ผ่านการตรวจสอบกว่า 50 รายการค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อซื้อขายรถยนต์ที่เราได้เลยค่ะ สามารถติดต่อนะคะ มาได้ทางช่องทาง Facebook IG หรือ Line @BAutohaus ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ